สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luxzy ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็นไก่ไปสุ่มทีมไต่ rank Grand นะครับ EP ที่ 8 นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม ปลอมตัวเป็นไก่ผมก็ไม่ได้ใช้ skin ปืนนะครับ อันนี้ผมก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ ผมไม่ได้ใส่ skin ปืนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเล่นไหวหรือเปล่านะต้นซีซั่น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมขอแนะนำเพจนี้เลย MARU SHOP มีบริการเติมเพชร Free Fire แบบ UID และ Mail Pass สะดวกรวดเร็วการันตีความปลอดภัยมีผู้ติดตามมากกว่า 140,000 คนนะครับ และร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเพื่อนเต้นไก่ใส่ผมด้วยนะเมื่อกี้น่ะ ก็โชว์ rank Grand ไปทีนึงเอาว่ะ โอเค เข้าในเกมแล้ว เจอเกาะสวรรค์นะ
บะเข้มเบะ
พาโดดเลยครับผม
บะเข้มเบะหาย
ผมจะเล่นแบบไม่เปิดไมค์นะครับ
เอ้ยโดดไม่เป็น
เดี๋ยวเขาไปหาที่แคมป์นึงกูตากผ้าแล้ว
เพื่อนเราจะโดดไหนเนี่ย คนก็เหลือ3คนละ มีแค่เราแล้วแหละ บนเครื่องบินน่ะ
เกาะสมุยไปไปเกาะสมุยกัน
เดี๋ยวผมจะโดดไปโรงไฟฟ้าแล้วกันนะ อุ้ยโรงไฟฟ้าตี้หนึ่งว่ะ โอ้จบแล้ว จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
รีบพาเครื่องไฟฟ้ามานี่
อยู่ตี้หนึ่งอ่ะ ถ้าผมตายผมน่าจะโดนด่าแน่เลย ถ้าตายตอนนี้เนี่ย มัน3ตัวด้วยนะ โอ้โห ได้สไน ไอเชีย M4 เขาน่าจะมาฟาร์มข้างในนะ รอดักดีกว่า มาแล้วเปล่าไม่รู้ เขาน่าจะโดดลงรถนะครับ เมื่อกี้นี้ โอ้ ขอปืนชาร์จหน่อย
เฮ้ยเอาไว้ทำอะไรได้อะ
ปืนชาร์จก็ไม่มีด้วยอันนี้ไง หน้าผมเลย โอ้ ไม่น่าไปเปิดเลย
สามเหลี่ยม
เกราะอะไรก็ไม่มีด้วยตอนนี้ ชิบหายแล้วผม โดนหัวละ
โทเค็นไลท์อ่ะนี่สีเขียวเนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย
มาเปิดมา เพื่อนเขาอยู่ไหนอะ
ทิ้งไม่ได้ด้วยประเด็น
โอ้ย เขามีโทก้อนเลยวะ มาดิ เขาเปิดโคโน่แล้ว ตัวนี้น่าจะมาชาร์จแล้วแหละ ดาว ดาว2มาดิ
เฮ้ย โอ้ยิงสองแล้วน่ะเฮ้ย
เขาบอกว่ายิง2แล้ว
เก็บสี่ป่ะน่ะ เอาพี่ เล่นเล่นเลย
เชี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นโทก้อนแล้วกันนะ
เพื่อนเก็บอีกเพื่อน กินปูด
เขาน่าจะเหลือ2ตัวนะที่นี้ นี่ไง มาดิ เกือบตุย เขายิงคมจัดเลย
ทำละ
เพื่อนผมอยู่ไหนอะ
แล้วเขาตึงไง
เพื่อนอยู่เกาะแก้วเนาะ
มีคนไหมเนี่ย
ต้องรีบไปแล้วแหละ อยู่คนเดียวไม่ไหวนั่นน่ะ ไปเก็บหมวกก่อนดีกว่า หมวกก็ไม่มีด้วยตอนนี้ โอเค จะมีตัวแล้วเปล่าเนี่ย อยู่คนเดียวด้วย กลัวโดนจังเลย ไม่มีตัว ตี้เดิมนี่หว่า เรียบร้อยหมดตี้นะครับ ไอ้ตี้เดิมนี่หว่าที่ผมโดนยิงตอนแรกอะ
เอ้ย มันเป็น
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กัน4คนละ
มาแล้วแม่ร่องเราจะเห็นดีไปแล้ว
อยู่กันเป็นตี้ละ น่าจะเล่นง่ายละ อะไรแดงๆวะเนี่ย ไม่มีตัวมีตัวมีตัวเพื่อนมีตัว
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหน้าผมเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง มีลูกศิษย์นะทำไหม
ผมเล่นแบบไม่เปิดไมค์นะครับไปนู่นละ
อันนี้มีAR นะ
โอ้เต็มเลย โคตรเยอะเลยนะ
ใช่มี30นัดในกระบอก
เดี๋ยวจะอ้อมไปฝั่งนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะอ้อมได้หรือเปล่าอุ้ยหน้าผมมีตัว
ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวตัวเดียวนะ
ดาว
ตรงเนี้ย
ดาวแล้วฟาร์ม44สามนัดเลยนั่นน่ะ ตัวมันเข้าหลัง
ไปช่วยนะครับ
ตัวมันข้างหลัง
เดี๋ยวดีดไปดีกว่า
เพื่อนมาเพื่อนมันอยู่ข้างบนปะ
โอ้ไม่น่าดีดไปเลย
ไม่เหรอวะ
เพื่อนมันรู้ไม่รู้เพื่อนมันอยู่ตรงไหน
ดาว
อีกตัวนึงล่ะ
เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนแป๊บนะครับ
อีกตัวนึงล่ะ
บนหลังคาปะ
ไม่มันมาทางเอียมเอียมไปไหนแล้ว
ไม่เห็นนะ
อืม
เฮ้ยหน้าผมเลย
เร็วเร็วเร็ว ตายหมดที่แล้วเพื่อนจริง
ดีนะหูฟังดีเนี่ยฟังเสียงได้ชัดนะครับเมื่อกี้น่ะ
ไปฟาร์มศพไหมนายฟาร์ม
กระโดดปาดดอเลย
ไม่มา ไม่มากูจะ
เนี่ยไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว
เฮ้ยตัวนี้มีฟาร์มาร์ป่ะ
มันมีแต่ของกล้าผมอ่ะ
เดี๋ยวเล่นฟาร์มาร์ดีกว่า
เฮ้ย
แต่ก็ยังดีมีลูก
ไม่มี
เพื่อน
กระสุนโต
skin ปืนก็น่าจะเล่นได้นะ
เพื่อนเราชุดใหม่เลยได้ปะ นั่น
โอเคโอเคได้ได้ได้
เอ้ย
ต้องไปเข้าวงก่อนอ่ะ
พี่ใจเย็นพี่เอ็กซ์สวย
พันยาแป๊บ วงก็มาอีกแล้วบีบอีกแล้ว
อาบับเทมเบะ
มันไม่มี
ไม่ได้เข้าวงเลยเนี่ย
แดกไข่
โอ้โล่งจัดด้วย
ฟานลงมาจ่ายดาเมจกอซ่ากูยอม
ขวามีตัวใช่ปะ
บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่น
ขวามีตัวโอเค เฮ้ยสายก็มีนะเนี่ย
เออ
ไอวอลเนี่ย โอ้แล้ววิ่งโล่งจัดตอนนี้ เข้าได้แล้วเปล่าวะเนี่ยไอวอลเพื่อนแล้วเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ น่าจะไอวอลเพื่อนแหละ เฮ้ยเพื่อนมีตัว
ดาวแมงดาว
สวยครับ เฮ้ยกอซ่าเลเวล7ด้วยเอาว่ะ คนที่ผมโคตรตึง เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย เอา
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ยเอ้าเครื่องดีดหายแล้ว
ไอ้ยี่เลยเลย
จบจัดโอ้ยบนมีตัว
โอ้ my god ลาล่างกับปิงปังซัมเบ้งเลยเนี่ย เขายิงแล้วนะสองนัดเลยครับ
ไอวอลแข็งด้วย
ยอด
มันเยอะนะเนี่ย นะ
ดาวด้วยไอ้ห่า ไอ้ห่าแล้วมันยิงกูเกือบดาว
ตัวไปเลยนะ ช่วยไม่ได้ปะ ไปช่วยยิงไม่ได้อ่ะ ขออนุญาตเข้าวงก่อนดีกว่า
มันเขาเจ็บเขาจะตายแล้วนะ
วงแรงอ่ะ ยาแป๊บโอเค
ตรงนี้ยิงกันเกลื่อนเลยพี่
ด่าละด่าละ
พี่อยากได้คิวบ้ามานี่เลย ตรงตุ้มม่วงอ่ะยิงกันเกลื่อนเลยเนาะ
ตรงไหนวะเนี่ย แล้วผมพันยาทำไมวะเนี่ยยาเต็มละ ไม่อยู่หน้าผมเลย
เพื่อนอยากได้คิวเพื่อนไปเลยเพื่อน
โอเคโอเค
นำมายิงกันหลังเขาน่ะ
ว่าเข้าวงก่อนดีกว่าปะ
ขึ้นบนดีกว่า
สวย กอซ่าเอ็กอย่างแรงอ่ะวิ
โดนลัด
สวยครับ ขึ้นเท้าอยู่นะ อยู่บนบ้านนะครับ กำลังไป เรียบร้อยหมดที่ มา พี่ผมโคตรตึง เหลือ2ตัวละ นี่ไง ดาว มาเปิดมา ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ดาวละ ร้อย
อาบักเคมเบะ
มันบวกร้อย
ตอนนี้ KD ผมบั๊กนะครับ มันเลยไม่ขึ้นแรงแกนนะครับ KD ห้ามเกิน 20 อะ ถ้าเกิน 20 น่าจะบั๊กนะครับ ตอนนี้ก็ 20 พอดีอะ มันเลยเห็นไม่ขึ้นแรงแกนนะครับ KD ผมบั๊กนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าต่อนะครับผม บ๊ายบายครับ